ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพด้วยความเคารพอย่างสูง สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ก็จะได้นำเสนอ เหรียญหลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพเป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดง ที่ ได้ติดมากับตะกรุด ของหลวงพ่อเดิม ซึ่งเหรียญนี้ใน ลักษณะก็คือ มีรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ แล้วก็ นั่งบนฐานบัว เป็นเหรียญครบรอบด้านหลัง นะ ด้านหลัง ใส่ยัน นะโมพุทธายะ แล้วก็เขียนว่าวัดหนองโพพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นดอกจันโค้งนะ ส่วน ด้านข้างนะรอยตัดด้านข้าง นะเอาไว้ให้ดูเป็น สิ่งที่พิจารณา แต่ สำหรับ สิ่งที่ เราได้เอามาให้พิจารณานั้น ท่านก็ได้ พิจารณา ร่วมกันไปด้วยเผื่อใครมีความรู้ นะแนะนำได้ก็แนะนำมาแล้วก็ ส่วนทางเราจะเน้นไปในเรื่องของ ปริศนาธรรม ที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ของ บุคคลทั้งหลาย ปริศนาธรรมในวันนี้ ก็ได้แก่การที่พระเดชหลวงพ่อพระคุณหลวงพ่อท่าน ได้ นั่งสมาธิภาวนา อยู่เป็นประจำ โดยปริศนาธรรมแล้วนั้น ท่านก็ได้บ่งบอกว่าให้เราทั้งหลายได้เจริญรอยตามท่านด้วยการนั่งสมาธิภาวนา หายใจเข้าพูดหายใจออกโท นับหนึ่งหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนับสองไปด้วยการเจริญอานาปานสติไปจิตก็จะเป็นสมาธิแล้วนำไปสู่ การ มีฤทธิ์มีเดชได้ ถ้าเข้าถึงฌาน และ เข้าไปสู่วิปัสสนาพิจารณาขันธ์ห้า นะให้เห็นตามความเป็นจริง โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความไม่งามความสกปรกโสโครกนะดังนี้เป็นต้น และให้เราระลึกถึง พระนามของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้แก่หนึ่ง นะกาโรกุกุสันโธ สองโมกาโรโกนาคมโน สามโทษที สาม พุทธกาโรกัสสโปพุทโธ สี่ทากาโรสีสกยมุนีโคตโม ห้า ยะ กาโรสีอริยเมตไตโย นะ องค์ที่หนึ่งนะ นะนะ นะกาโรกุกุสันโธ โมกาโรโกนาคมโน นะโมกาโรโกนาคมโน พุทธกาโรกัสสโปพุทโธ ทากาโรสีสกยมุนีโคตโม ยะกาโรสีอริยเมตไตโย ให้เรานึกถึง พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เอาไว้ เพื่อที่จะทำให้เกิด เป็นกำลังใจในการ ดำรงชีวิตและปฏิบัติธรรมเป็นหลักชัยในชีวิตได้ด้วยประการฉะนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ จงเป็นที่พึ่งให้กับเราท่านทั้งหลาย ด้วยการที่จะนำเอาหลักธรรมมาปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์ทุกคนทุกท่านเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ